ทำ Pick a Card นะคะ วันนี้มาทำในหัวข้อที่ว่าจะสมหวังกับคนที่คุณชอบหรือเปล่านะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 กอง 1 2 3 4 เลือกจากสัญลักษณ์ที่คุณรู้สึกถูกใจมากที่สุดนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเฉลยกันเลยนะคะ คนที่คุณชอบนะคะ เขานะคะชอบคุณหรือเปล่า1เหรียญชอบคุณค่ะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ เป็นคนที่มีอะไรในตัวเองนะคะ เขามองเห็นคุณค่าของคุณ แล้วก็มองเห็นการเป็นคนจิตใจดี การเป็นผู้ให้ การเป็นคนน่ารักนะคะ และเขาก็อยากจะมอบความรักให้คุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาชอบคุณนะไปต่อที่กองที่2นะคะ เขายังลังเลนะคะ อาจจะอยากดูใจคุณไปเรื่อยๆ ยังไม่อยากผูกมัดนะคะ เป็นคนที่แบบอยากจะลองคบดู ลองศึกษาดูใจดูนะคะ แต่ยังไม่ได้จริงจังเท่าไหร่นะคะ คุณต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะ แต่ถามว่าเขาสนใจเขาชอบคุณไหมชอบ แต่เป็นความชอบที่ยังไม่ได้ผูกมัด หรือยังไม่ได้คิดถึงเรื่องความจริงจังนะคะ มาต่อที่ กองที่3 เขาเหมือนแอบชอบคุณนะ แต่ในการแอบชอบเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แสดงออกอะไรมากมาย หรือเขากำลังสังเกตคุณอยู่ เหมือนเป็นการที่ยังไม่แน่ใจว่าชอบหรือไม่ชอบ หรือแบบรู้สึกยังไงกันแน่ค่ะ มันเหมือนเป็นการแอบแอบอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาชอบคุณเนี่ยมันมีน้อยนะคะอาจจะไม่ได้ชอบเยอะเท่าไหร่ หรือยังไม่ได้อยากคิดที่จะเป็นแฟนนะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกองที่4 เรามองว่าเขาชอบคุณนะ เป็นการชอบที่แบบ จริงจังหรือการมองแบบเงียบๆเพื่อที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ คุณเป็นคนที่เขาให้ความสนใจนะคะ เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากมีความมั่นคงนะคะ เพื่อที่จะอยู่เคียงข้างกับคุณนะ